แปลว่าเพื่อประโยชน์อะไร
อืม
เอ่อกิสสะกิมัตถังกิมัตถายะแปลว่าเพื่อประโยชน์เอ่อแปลว่าเพื่อประโยชน์อะไรเรียกว่าสัมปทานะเอ่อเอ่อยะเอ่อยะเอ่อยาวะทัตถังแปลว่าเอ่อยะทัตถังแปลว่าเอ่อเพื่อเอ่อเพื่ออันเพื่อประโยชน์อันเอ่อเพื่อประโยชน์อันใดเรียกว่าสัมปทานะเอ่อยาวะทัตถังแปลว่าเพียงใดแต่ความต้องการเอ่อเรียกว่ากิริยาวิเศษณะกิงการณาแปลว่าเพราะเหตุอะไรเรียกว่าเหตุ
อืม อืม
เอ่ออิติอิติยาปนะเหตุกังเอ่อแปลว่าเอ่อเอ่อมีมีอันให้รู้ว่าอิเอ่อมีอันให้รู้ว่าจืดจืดจืดอิติดังนี้
ต่อไป อืม หืม อ๋อ โอเค
ครับอิติดังนี้เป็นเหตุ
เออ
เอ่อ
เรียกว่าอะไร
เอ่อเรียกว่าสรูปะเอ่อและกิริยาวิเศษณะเอ่อสัมพันธ์ว่าเอ่อ
อืม สัมพันธ์ว่าอะไร
เอ่ออิติสัพสรูปะในยาปนะขีดยาปนะเหตุกังกิริยาวิเศษณะ
ใน
เอ่อกิริยาวิเศษณะเอ่อในกิริยาถัดไป
ในกริยาหลัง
ในกิริยาหลังครับ
เออ
เอ่อ
ต่อไป
เอ่อยันเจสโยเอ่อแปลเอ่อแปลรวบกันเอ้ย
แปลรวม
เอ่อแปล แปลรวมกันแปลเอ่อแปลรวมกันเรียกว่ากิริยาวิเศษณะ
อืม
เอ่อเอ่อเอ่ออยู่เอ่อเอ่ออย่างใดที่ไม่ใช่เอ่อที่ที่ไม่ใช่ที่ไม่ใช่วิเศษณะเอ่อเอ่ออยู่และแปลตัวเดียวอยู่และแปลตัวเดียวเรียกว่าเอ่อเรียกว่ากิริยาปรมาสะ
อืม กริยาปรามาสก็ได้
เอ่อ กิริยาปรามาสเอ่อยะสมาแปลว่าเพราะเหตุใดเอ่อยะยะสมาแปลว่าเหตุใดเอ่อเอ่ออยู่ตัวเดียวเอ่อที่ที่ไม่ใช่วิเศษณะเอ่อเรียกว่ากิริยาปรามาเอ่อเรียกว่ากิริยาปรามาสเอ่อ
อืม
กิริยาบทสภาวะจกเป็นกิริยาคุมะประโยคกัมมะวาจกและกิริยาบทกัมมะวาจกเอ่อ <coughs> ตุงปัจจัยใช้สองอย่างหนึ่งตุงแปลว่าอันว่าอันอันเป็นประธานเรียกว่าตุมัตถกตาสองตุงแปลว่าเพื่ออันเรียกว่าตุมัตถสัมปทานะสาธุใช้สามอย่างหนึ่งสาธุแปลว่าอันว่าดีและอันว่ากำดีอันว่าความดีเป็นประธานเรียกว่าตุมัตถกเอ่อเอ๊ะเป็นประธานเรียกว่าลิงรัฐะสองเอ่อสาธุแปลว่าเอ่อสองสาธุแปลว่านั้นข้าพเจ้าขอโอกาสเป็นนิบาตเรียกว่าอายจนะสัสามสาธุแปลว่าสามสาธุแปลว่าเป็นคุณยังประโยชน์ให้สำเร็จเอ่อเป็นคุณยังประโยชน์ให้สำเร็จเข้ากับท่านว่ามีว่าเป็นหรือฉะนั้นเข้ากับกิริยาว่ามีว่าเป็นเรียกว่าวิเรียกว่า
เข้ากับกิริยา ว่าเป็น ว่า ว่าวิกติกตา
เรียกว่าวิกติกตา <coughs> อาถาใช้ในอาสีอาถาใช้ในอาสีอย่างหนึ่งอาถาต้นประโยคเอ่อแปลว่าครั้งนั้นลำดับนั้นเรียกว่าการรัศมีสองอาถาใช้แทนสัจเจเจยติแปลว่าถ้าว่าเรียกว่าปริกาปทะ
อืม
เอ่อ
สาม
สามสามอาถาไขความในเลขในค่ะปวิสันติแปลว่าขั้นเมื่อความเป็นอย่างนั้นเอ่อแปลว่าขั้นเมื่อความเป็นอย่างนั้นเรียกว่า
เรียกว่าอะไร
เรียกว่าวิเศษณะ
อืม
เอ่อสี่เอ่อสี่อาถาแปลว่า เอ่อสี่อัฏฐะใช้แซนตะโตแปลว่าลำดับนั้นในภายหลังเรียกว่าการสรมี
อืม
อิติศัพท์เช่นเก้าอย่างหนึ่งแปลว่าว่าดังนี้เอ่อหนึ่งแปลว่า หนึ่งแปลว่าว่าดังนี้เอ่อองค์ความไม่เต็มที่เข้ากับนามเรียกว่า เอ้ยองค์ความไม่เต็มที่เข้ากับกิริยาเรียกว่าอาการะองค์สองแปลว่าว่าดังนี้องค์ความไม่เต็มที่เข้ากับนามเรียกว่า เรียกว่าสโลปะ
อืม
สามแปลว่าว่าดังนี้เป็นต้นเอ่อองค์ความไม่บางส่วนเข้ากับนามเรียกว่าอัธยถะ
อืม
สี่แปลว่าชื่อว่าใช้บอกชื่อศัพท์ในภายในอิติศัพท์เรียกว่า เอ่อเรียกว่า